เงินออกมาเร็วเขาจะนับตังค์เนี่ยนับไม่ได้เร็ว ออกมาหน่อย กัดอีกถ่ายแชร์ลงคลิปเลยเนี่ย จะถ่ายลง YouTube แชร์เธอไม่ยอมให้ตังค์ฉัน เร็วออกมาเร็วไม่ให้ เร็ว ออกมาหน่อย จะนับตังค์ ออกมาเร็ว เร็วต้องไปลงไก่แล้วออกมาเนี่ย ออกมาเร็ว ออกมาหน่อย <laughs> หาแบงค์ร้อยได้แบงค์ร้อย เก็บไว้ก่อน ขอขอตังค์หน่อย ขอตังค์นี่ อ้าย ขี้งกอ่ะ ขอตังค์หน่อย ไอ้ปิว <laughs> เอ้ยเดี๋ยวค่ะซื้อของไม่ได้ ฟ้องนะเดี๋ยวฟ้องตำรวจนะเห็นมาจับเลยนี่ ถอยเร็ว ถอยเร็ว ตัวเล็กออกมาจะนับเงิน แล้ว <laughs> ปิว <laughs> ขี้งก ถุงเงินออกมาเร็ว เออออกไปเร็วออกไปเลย <laughs> ขี้งก